ว่าเพิ่นไปเหี่ยวเนาะ ดนตรีเพิ่นไปเหี่ยว
เอามาใกล้ๆ กัน ดนตรีรับแล้ว ไปพร้อมๆ กันก็ได้ อันนี้มวยแม่เด้เนาะ
มวยแม่ แม่นแล้ว มวยแม่
มวยแม่กับมวยผู้หญิงคือกันล่ะ
มวยแม่นี่คือแม่นแล้ว
อาจารย์เพียร ลูกศิษย์คนล่าสุดของอาจารย์เพียรนี่เนาะอาจารย์เนาะ
น้อง
เอ้ย ลูกศิษย์
เขยลาวก็มาติดต่อได้ ถ้าอยากได้เป็นเขยประเทศลาวนี่ก็มีเงิน 20 กว่าล้านได้เป็นเขยลาวแท้แน่นอน กับควายตัวหนึ่งเนาะ ควายตัวหนึ่งเนาะ กับเบียร์อีก 50 ลัง คำอีกเส้นหนึ่ง คำเส้นหนึ่งหนักบาทหนึ่งประมาณล้านแปด เอาไหว้ครูเนาะ สำหรับมุมแดงนี่ก็คือน้องกั้ง ศิษย์ครูเพียร นี่ก็อายุอานามนี่ก็บ่เท่าไหร่เนาะอีแม่ หน้าตาอ่อน น่ารัก น่ารัก หน้าตาเป็นตาฮัก ตาฮักเนาะ สำหรับน้องกั้ง ศิษย์ครูเพียร สำหรับฝ่ายฟ้านี่ก็คือช่อม่วงเนาะ ศิษย์ภูหลวง ก็ขอขอบใจขอบคุณทางศิษย์ภูหลวงเนาะ อาจารย์ทางโพนทอง
ทีมงานป๋าหำอีกแล้ว
ป๋าหำบ่
แม่นแล้ว
ป๋าหำนี่เพิ่นใส่ส่งอยู่เด้เนาะ
ทีมงานจากโพนทอง
ทีมงานจากโพนทองเนาะ
ป๋าหำชุมแสงครับ ทีมงานประกบคู่มวยยอดเยี่ยม เขตสารคามกาฬสินธุ์เนี่ย ตรงนี้ โอ้โห สุดยอดเลย
500
ทีมงานคุณภาพ คู่นี้บ่
มา
เอ้า คู่นี้คือละถืกใจมวยแม่แล้วว่า
มวยแม่ สอทอ อันนี้ สอทอผล ผลนี่หมายความว่าผลซื่อๆซื่อสั้นๆ
แม่นแล้ว
ว่าผล
นี่ครับ ผล อาจารย์
ชื่นใจ
จันทเนตรกับหัวหน้าค่าย ด่ามันจะไป
พี่น้องเอามาเบิ่งหลานครูเพียรเนาะ
การมวยสวยบ่ ทีมงานภูหลวงครับ ลงไปข้างล่างครับ เชียร์ข้างล่างครับ เชียร์ข้างล่าง
นี่คือช่อหมากม่วงกับน้องกั้ง กั้งนี่บ่เป็นกุ้งพี่น้อง กั้งนี่สิโตใหญ่กว่ากุ้ง เอาแล้ว กั้งศิษย์ครูเพียร ช่อม่วงศิษย์ภูหลวง ฝ่ายฟ้า มีอาวุธต้องออก มีศอกต้องตี มีเข่าต้องแทง บ่เอาเปรียบผู้จัด บ่เอาเปรียบผู้อื่น เตะลูกนี้ เตะขวา นี่ เอาซ้ายออก เอาขวาออก โอ้ย กั้ง กั้ง โอ้โห โอ้โห ช่อหมากม่วงเตะ นี่ ช่อหมากม่วงเตะขวา เตะขวา เตะขวา เตะ โอ้โห เตะขวา ต่อยขวา โอ้ย น้องกั้งมาแนวใด ครูเพียรมาแนวใด ครูเพียร นี่น้องกั้งใส่ลีลาหลอกล่อเต้นไปมา น้องกั้ง กั้งศิษย์ครูเพียร รอบเวทีไป น้องกั้งเต้นไปมา ช่อหมากม่วงย่างเข้ามา ช่อหมากม่วงนี่เตะเว้ย น้องกั้งยังบ่ กันออกอาวุธ โอ้โห ลูกนี้ประสานแข้งกัน นี่เขาบอกว่าเตะพร้อมกัน ขวานำกัน นี่ ช่อหมากม่วงย่างเข้าหา ช่อหมากม่วงย่างเข้าหา ศิษย์ภูหลวงจ้องแล้วเตะ
โอ้ย มวยยังมีแต่แรง
โอ้ย น้องกั้งเตะ เตะ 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 โอ้
พอแล้วล่ะลูกสาวหล่า พอแล้ว พอแล้ว โยเวอร์ เอาขอโทษขอโพยลูก ขอโทษขอโพย เออ เอา
ถือว่าเซฟนักมวยเนาะ
แกะนวม แกะนวม เซฟไว้ มวยใหม่อีหลีเนาะ มวยของอาจารย์เพียรเนี่ย มวยใหม่
ใหม่อีหลีเนาะ ถ้ามัน
แม่นแล้ว
มันเจ็บ ผู้ลางคนถามว่า มันกระซิบข้างๆ อาจารย์ ถามว่ามวยผู้หญิงใส่กระจับอยู่บ่ ว่าซั่น
ครูตายว่าใหม่ก็คือใหม่นะครูตายเนาะ
เมลอน เมลอน
สุดยอดมันนะไป
เมลอนนี่
อันนี้บักภาคก็บ่ฮู้ว่าใส่หรือบ่ใส่อาจารย์
แม่นแล้ว
มวยผู้หญิงบ่ใส่ บ่ใส่ดีดอก